สวัสดีครับ ผมเก๋ RK Shop Xmax Service นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิว รีวิว เจ้าตัว Docter นะครับ Docter เอ่อ Smart Garage นะครับ เอ๊ะทาง Api ได้ ทำและผลิต เครื่อง Api Tech Scan OBD ทู นะครับ Motorbike Car ได้ทั้งรถ จักรยานยนต์และรถยนต์นะครับ ข้างในก็จะมีประมาณนี้ตั้งแต่ bike big bike car เป็น OBD ทู นะครับ ในกล่องก็จะมีประมาณนี้ มี ก็จะมีให้สแกนคู่มือการใช้งานนะครับ มี เค ที เอ็ม Yamaha Yamaha นี่ก็น่าจะเป็น NMAX ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ XMAX สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับ Honda ยู ห้า ก็ น่าจะเป็น Forza สามห้าศูนย์ นะครับ แต่ สามห้าศูนย์ ผมได้ทำให้ดูไปแล้ว มี Ducati สี่ pin Harley สี่ pin และ หก pin นะครับ Ducati กับ Harley ผมก็ยังไม่เคยนะครับ ถ้ามีใครมาให้ ลอง ก็จะดีมากเลยครับ ทั้ง เค ที เอ็ม ด้วยนะครับ สายก็จะมีประมาณนี้ อันนี้ของ เค ที เอ็ม อันนี้ ของ Harley สี่ pin อันนี้ก็มี Harley หก pin Honda ยู ห้า นะครับ Forza ได้ทำไปแล้ว และอันนี้ Ducati Ducati อันนี้ก็ Yamaha สี่ pin ใช้ได้กับพวก NMAX ผมยังไม่เคยนะครับ NMAX ผมยังไม่เคยนะครับ XMAX ก็เดี๋ยวช่วงบ่ายสามเดี๋ยวทำให้ดูครับ นัดเด็กรุ่นน้องมาละ อันนี้ก็เป็นตัว OBD เอ้ยแก้ไข OBD ทู สแกนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป กับรถ Jazz ผมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปทำให้ดู ไปดูเลยครับ ครับเจ้า OBD ทู นี่นะครับ OBD ทู ของ Api นะครับ เราก็เอา อันนี้นะครับของ Docter ออกแล้วก็ เอานำ OBD ทู นะครับ เสียบเข้าตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะไปต่อกับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ มันก็จะมีสาย สายตัวนี้นะครับ สายอะไร สายของ เค ที เอ็ม นะครับ เสียบเข้ากับตรงนี้ ปึ๊บแล้วก็ เราก็จะใช้ของอะไรอันนี้ก็เป็นของ เค ที เอ็ม ถ้าเราจะใช้ของอื่นก็เอาของอื่นมาเสียบตรงนี้นะครับรุ่นอื่น เสียบเข้าตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาไปกับรถ Jazz ฮอนด้า Jazz ผม ว่าใช้ได้หรือไม่อ่าเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ก็เป็นรถ Honda Jazz จี อี นะครับ Honda Jazz จี อี Honda Jazz จี อี เดี๋ยวมาดูกันครับว่าใช้ได้ไหม กับรถยนต์ มือเดียวจะประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูนะครับใช้ได้ไหม กับรถ Honda Jazz นะครับ อ่า เห็นกันไหม วินิจฉัยนะครับวินิจฉัยเครื่องยนต์ฟังก์ชันอุปกรณ์ข้อมูลระบบ อ่าเข้านี้เลยครับ K-Line OBD2 ต้องเข้า OBD2 นะครับ อ่าดูรหัสความผิดปกติก่อนมีไหมรหัสความผิดปกติ ไม่พบนะครับไม่พบ ออกครับ อ่านี่นะครับ สตาร์ทให้ดูครับสตาร์ทให้ดู นี่นะครับของรถ Honda Jazz นะครับ หลุดหลุดหลุดสายหลุด เอาใหม่ครับ นี่นะครับ เห็นกันไหม คำนวณโหลด อุณหภูมิน้ำยาหล่อเย็นชดเชย น้ำมัน ระยะสั้น รอบเครื่องยนต์อยู่ที่พันหนึ่ง ดูครับ รอบเครื่องยนต์ตรงนะครับพันหนึ่งเหมือนกันครับ ดูนะองศาจุดระเบิด ตำแหน่งเดินเร่งใช้น้ำมัน อุณหภูมิ ควบคุม โมดูลแรงดันไฟฟ้า ท่อหลุดสมบูรณ์ นี่ครับ Honda Jazz นะครับเนี่ย คุ้มครับ ซื้อไปใช้คุ้มครับ สนใจติดต่อสอบถามสั่งจองได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ครับ